สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับห้องเรียนครูดีดี้นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการป้องกันนะคะ ถ้าในหนังสือเรียนนะคะก็จะอยู่ในบทที่หกนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย เป็นหนังสือของสสวทที่คุณครูดีดี้ใช้สอนนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่าถ้านักเรียนนะคะเรียนจบบทนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถอธิบายวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะคะ และก็วิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้นะคะ ค่ะมาทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียน มีวิธีป้องกันอย่างไรนะคะ ให้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัย นักเรียนเล่น Facebook เล่น ไลน์ เล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ นักเรียนลองคิดดูว่าในแต่ละวันนี้เราต้องมีความเสี่ยงต่อการใช้เทคโนโลยีขนาดไหนใช่ไหมคะ ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่านักเรียนมีวิธีป้องกันอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัย ติ๊กตอก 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 คิดได้หรือยังเอ่ย อ่า ค่ะ สำหรับวิธีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนั้นมีหลายวิธี เดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายบทนะคะนักเรียน เทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร หลายคนคงงงแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมครูดีดี้ถึงพูดคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เทคโนโลยีสารสนเทศหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ไอ ที นะคะ Information Technology นะคะ ก็คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมนะคะ เพื่อจัดเก็บค้นหาส่งผ่าน และจัดดำเนินการข้อมูลนะคะ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับธุรกิจหนึ่งหรือองค์กรอื่นๆนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะว่าวิธีการคุกคามจากการไม่ปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตนั้นมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ การคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยานะคะ การคุกคามโดยใช้ หลักจิตวิทยานี้นะคะ ก็คือเป็นการนะคะ หลอกลวงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการนะคะ โดยไม่ได้ใช้ความรู้ความชำนาญด้าน ไอ ที แต่ว่าเลือกใช้ในวิธีการก็คือนะคะ เพื่อให้ได้รหัสผ่านหรือส่งข้อมูลที่สำคัญนะคะ อาจจะเป็นเงื่อนไขหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คนร้ายนะคะ ส่งมาทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันก็จะแฝงซึ่งความไม่ดีนะคะสองก็คือการคุกคามเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็อาจจะเช่นการส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมนะคะ มาหาเรานะคะ อาจจะเป็นข้อความพวกลามกอนาจารหรือการเป็นการยืมเงินหรือข้อความอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ และตัวที่สามนะคะ การคุกคามโดยใช้โปรแกรมนะคะ พวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโปรแกรมไวรัสนะคะ โปรแกรมพวก worm พวก ไวรัสคอมพิวเตอร์ก็คือจะมีพวก worm นะคะพวกประตูกลม้าโทรจันแล้วก็พวกระเบิดเวลาโปรแกรมดักจับข้อมูลหรือว่าสปายแวร์นะคะพวกโปรแกรมโฆษณาหรือว่า adware นะคะหรือว่าโปรแกรมเรียกค่าไถ่นั่นเองนะคะพวกข้อมูลเหล่านี้นะคะนักเรียนสามารถศึกษาได้เพิ่มเติมนะคะจากหนังสือเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะ ของสสวทนะคะที่คุณครูแจกไปนะคะนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเจอสถานการณ์อย่างนี้ต้องทำอย่างไร เรามาดูนะคะวันนี้นะคะครูดีดี้นะคะจะยกตัวอย่างสถานการณ์หนึ่งตัวอย่างนะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะคะให้นักเรียนได้วิเคราะห์สถานการณ์ตามบัตรกิจกรรมที่คุณครูดีดี้จะแจกให้ท้ายบทนะคะ น้ำชาถ่ายรูปเงินของตัวเองนะคะที่เพิ่งไปถอนมาจากธนาคารจำนวนหนึ่งล้านบาทแล้วโพสต์ลง เฟซบุ๊ก พร้อมเขียนบรรยายคำบรรยายว่าเพิ่งกลับมาจากธนาคารตอนนี้อยู่บ้านถอนมาสดๆร้อนๆกลิ่นเงินทำไมหอมขนาดนี้ จากสถานการณ์ ดังนี้นะคะนักเรียนคิดว่าเป็นอย่างไรเอ่ย ค่ะครูก็จะมีนะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์มาให้เด็กๆนะคะทั้งหมดสี่ข้อนะคะข้อที่หนึ่งคือปัญหาคืออะไรข้อที่สองคือผู้ที่ได้รับผลกระทบมีใครบ้าง และได้รับผลกระทบอย่างไรข้อที่สามคือวิธีการป้องกันมีอะไรบ้างข้อที่สี่วิธีการแก้ปัญหามีอะไรบ้างมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะที่เราจะนำมาใช้วิเคราะห์สถานการณ์กันนะคะ ค่ะจากเหตุการณ์ของน้ำชานะคะเรามาวิเคราะห์สถานการณ์กันนะคะเด็กๆปัญหานะคะก็คือน้ำชาถ่ายรูปเงินแล้วโพสต์ลงสื่อ เฟซบุ๊ก ว่าตัวเองอยู่บ้านซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยค่ะนักเรียน ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวน้ำชาเองนะคะ ได้รับผลกระทบอย่างไรได้รับผลกระทบคืออาจจะมีคนคิดไม่ดีไปขโมยเงินน้ำชาที่บ้านน้ำชาอาจถูกทำร้ายได้ค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะวิธีป้องกันคือน้ำชาไม่ควรถ่ายรูปเงินแล้วโพสต์ลงสื่อ เฟซบุ๊ก แล้วไม่ควรบอกสถานที่ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ วิธีการแก้ปัญหาคือน้ำชาควรจะรีบลบโพสต์นั้นทิ้งซะนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเกิดอันตรายหรือเกิดปัญหาตามมาทีหลังค่ะนักเรียน อ่ะเป็นยังไงบ้างคะจากสถานการณ์ของน้ำชาที่ครูดีดี้ยกตัวอย่างให้กับนักเรียนได้ฟังกันนะคะครูดีดี้นะคะจะมีใบกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะ เจอสถานการณ์อย่างนี้ต้องทำอย่างไร เห็นไหมคะ เจอสถานการณ์อย่างนี้นักเรียนต้องทำอย่างไรคะ เป็นใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คุณครูดีดี้มีสถานการณ์มาให้นักเรียนทั้งหมด สี่ สถานการณ์นะคะ ซึ่งบัตรสถานการณ์ที่คุณครูเลือกมาให้นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมดังต่อไปนี้คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเลือกสถานการณ์จากบัตรกิจกรรมที่คุณครูดีดี้ให้มาทั้งหมด สี่ สถานการณ์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เลือกมาเพียงหนึ่งสถานการณ์ แล้ววิเคราะห์สถานการณ์ตามคำถามต่อไปนี้ค่ะ คำถามวิเคราะห์สถานการณ์มีอยู่ สี่ คำถามนั่นเองค่ะ นักเรียนตามนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำบัตร วิเคราะห์สถานการณ์ตัวนี้นะคะ ใส่สมุดนะคะ เลือกมาเพียงแค่สถานการณ์เดียว เมื่อนักเรียนทำใส่สมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป สมุดชิ้นงานที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว ส่งมาในกลุ่ม Facebook ได้เลยนะคะ คุณครูดีดี้จะรอดูนะคะ แล้วเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ ครูดีดี้จะมาสรุปสถานการณ์นะคะ จะว่าเราได้อะไรบ้างจากสถานการณ์นี้ เราจะมาช่วยกันสรุปนะคะเด็กๆวันนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย